ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วเด็กๆประกอบอาหารวันนี้เป็นไข่เจียวค่ะกลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวไปดูเด็กๆเจียวไข่กันดีกว่า
เจ็ด แปด เก้า
อ่ะเป็นไรเนี่ย
โดนทำโทษค่ะทำผิด
แปวโอ้โอ้ว้าวว้าว อ่ะอ่ะอ่ะ ไหน
เอาเลยโยน
ได้ยัง โยน เดี๋ยวได้น้ำมันกระเด็น วงแตก ว้าว
เอาวางไว้ไม่ต้องทำอะไรยังไม่ต้องไม่ตีอะไร ปล่อยไว้งั้นแหละ
ดูไข่กลุ่มนี้ เคยทำไหมเคยทำไหม
เคยค่ะแต่ไม่ทุกอัน
ฮะ
แต่ไม่ทุกอันค่ะ
<laughs>
ข้างในว่างหนึ่ง
เคยเจียวไหมเนี่ยเคยเจียวไหม
ตีเลย
ฮะ
ตีไข่ก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องตีไข่ก่อนแล้วค่อยใส่เครื่อง
ไหน ไหนไหนตีไข่
ตีแล้วถอยไปอยู่นู้น อ้าวเดี๋ยวเครื่องเครื่อง เครื่องมา
ฮะ
เลอะเทอะเละกันไปหมดเลยเว้ย
เดี๋ยวรอครูรู้จาบอก ไหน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  โอ้เอาเอาโยน
น่ากินมาก เดี๋ยวอ่ะครู
เอาดิเออ
ว้าว
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะโชว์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 หน่อย ว้าวสวยเย้น่ากินมากอ่ะ
อ่ะตรงนี้
คุณนกชิมสิคะ
ตรงนี้ว่างแล้ว
อ่ะไหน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 
จะไปดูไหนหน่าซะหน่อย ตรงนี้ว่างแล้วค่ะ
เร็วควันมาแล้ว
เอาใส่เลยใส่ที่โคโอ้โหไข่ก็
โอ้ ว้าว
ผมก็ฟู
ผมก็ฟูไข่ก็ฟู
อันแรกไม่ไหม
อันแรกที่ไม่ไหม้
มาแล้วตรงนี้ว่าง
ไหนไหนน่ะ
มันกระเด็นเฮ้ยวิ่งไปเร็วจัง
เสร็จแล้วอ่ะ โอ้ควัน เวลาจำกัดแบบเจียวแบบรีบมาก
ต่อไปมา อันนี้เลยเร็ว
เอาคนคน ไหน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 คนยังคนยัง คนยัง คนยังไหนไหนดูดิคนยังเจียวเป็นไหมเนี่ย เป็นใช่ไหมสบายมากใช่ป่ะ ว้าวว้าวว้าว
สวยครับ
ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย
คนบอกจนเสียงได้ยินไปถึงปากซอยเนี่ย มาเกิดสีม่วงช่วยกันช่วยกัน
พี่แจมถือนี่
วุ่นวายมากในครัววุ่นวายสุดๆคิวรอผู้ที่จะประกอบอาหารวันนี้นะคะ ไหนไหนไหนดูสิ ไหนโชว์หน่อย
อ้าวไปอีกตรงนี้ว่างตรงนี้ว่างตรงนี้ว่างมา
สิ เออ ไหนทั้งโมโชว์หน่อยไหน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 สองคนเลยเย้
เดียวหนึ่งกลุ่มเยอะคนเดียว
ว้าว เออเออว้าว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 โฟสสวยสวยเป็น งานด้วยเป็นงานด้วย ทำเป็นไหมเนี่ย ว้าวเยี่ยมเยี่ยม
ปล่อยมันเลยไม่ต้องเกลี่ย
เอาจานมาเอาจานมาเร็วๆ
ปล่อยมัน เดี๋ยวมันเละเหมือนเมื่อกี้น่ะบอกไม่ต้องเกลี่ย
เป็นเปล่า เคยทำเปล่า
เคยครับ
ฮะ
เคยครับ
เคยทำเหรอ
ที่บ้านทำตลอดไม่มีอะไรกิน
อ๋อเหรอ ที่บ้านทำตลอดไม่มีอะไรกินไหนไหนหันมาดูหน่อยได้ยัง ได้ยัง เย่อะชูชูชูมาใกล้ๆนี่นี่ไข่ของหนูเย่นะโบกมือด้วยโบกมือ เย่เย่สุดยอดโชว์ เย่ ไข่เจียวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไข่เจียวเจียวเองอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไข่เจียวอร่อยไหม ไข่เจียวอร่อย ไข่ไหม ไข่ทอด
ของพี่น้อยหน่า
ไข่ทอด
ทอดแบบพี่น้อยหน่าทอด ผมด้วย อร่อยมากค่ะ
พี่น้อยหน่าลูกใคร
ลูกคุณกบค่ะ
<laughs> รออะไร
รอไข่ครับ
รอไข่ไม่มีไข่เหรอ
ไข่มีครับ ไข่มีครับ
รอไข่อะไร
ไข่เจียวครับ
เออ เป็นไงบ้างหมู่นี้ อะไรอร่อยสุดวันนี้
ไข่เจียวสาม
ไข่ไข่ทอดไข่ทอด
โอ้ดูดีๆโอ้ดูดีๆจบ
เออ
สามไข่สอง
เป็นอะไร
เปรี้ยว
<laughs>
ไหนไข่ทอด
เป็นอะไร เป็นอะไร
กินกู
เฮ้ย
เขายอมตีลังกา
อาหารวันนี้คุณครูก็จะทำแกง
เมนูวันนี้อะไรอร่อยสุด
อ๋อใจเย็นครู
ฮะ เอาไม่เข้าข้างตัวเองเลยอะไรอร่อยสุด
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียวอ๋อไข่เจียวไข่เจียว ทำไมมีจานเดียวอ่ะ